โอเคก็ขอฮัลโหลสวัสดีครับผมครับกับรายการ Man-u เก้าสาม อีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Limbo นั่นเองนะ ในตอนนี้ก็อยู่ใน part ที่สองแล้วนะผมโอเค มาก็มาต่อจาก part ที่แล้วที่เราได้ถูกแมงมุมจับไปทำเป็นดักแด้นะผม ใช่ดักแด้เปล่า ตอนนี้ก็โอเคก็มาต่อกันเลยดีกว่าครับผมอ่าตรงนี้ เอ้ย ไอตรงนี้บอกตรงว่าถ้าเกิดควบคุมในมือถือนะมันจะเป็นการผ่านด่านที่เออยากนิดนึงนะผม นิดนึงนะก็มันก็ไม่ได้ยากมากอะถ้าเกิดได้ในมือถือไอ้ตรงเนี้ยต้องค่อยๆไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออฮึบเออโอเคอุ้ยเฉียดไปนี่เนี่ยไปตอนนี้ก็อยู่ในสภาพดักแด้ไปก่อนนะผม เรื่องจริงคือกูไม่ขยันถึงต้องทำขนาดนี้เนี่ยเรื่องจริงผมไม่ขยันกระโดดขนาดนี้นะ คือผมจะหาทางหลุดออกมาให้ได้ก่อนอะเออเฮ้ยลืมแหมลืมไป ลืมไปว่ามีหลุมด้านล่างด้วย โอเค เดี๋ยวนะ โอเค โอ้ยทำไมมันไม่กระโดดอ่ะ ตอบสนองช้าตั้งแต่เกมอือโอเคฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ นั่นแหละ ตายไปสองรอบตะกี้ ทีนี้ก็ดัน ดันถอน ดันขอนไม้นะ ไม่ใช่หินนะ ไอ้ที่เป็นกลมๆกิ้งๆนะ มันคือขอนไม้นะผม อุ้ยเฉียด อือหือ อันนี้ยัง easy อยู่ easy อยู่ นะ ต่อไปนี่น่าจะ medium แล้วล่ะ โอเค อ่า ให้กลิ้งไปฮะ อย่าตกนะ ตกทีนี้ก็เดสมอลเล่กันเลยทีเดียวครับผม ค่อยๆไป ค่อยๆไป อ่าสำหรับใครที่รอ Minecraft ก็รอไปก่อนแล้วกันนะผม โอเค เห็นอะไรข้างหลังไหม เห็นอะไรข้างหลังไหม มันคือตัวอะไร เอาแล้ว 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 เอาแล้วไง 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 แย่แล้ว เอาแล้ว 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 จะทันไหม จะทันไหม เออเอ้ย โอ้อุ้ยทันนะผม ทันอยู่ โอเค ตื่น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 แล้วเด็กน้อย อ่า อย่าตาขาว โอเค รีบตื่นเลย โอเค ควบคุมได้ อย่างนี้ละ อิสระละ มีใยแมงมุมติดอยู่ตรงแถวแถวหัวด้วยเคลียร์อีกเดี๋ยวก็หลุดแหละ นะ โอ้อือหือ มันคือคนหรือมันคือตุ๊กตาวะเนี่ย ดูการห้อยของมันดิ ผมว่ามันน่าจะเป็นตุ๊กตาแหละ ไม่น่าใช่คน โอเค ไป เฮ้ย ลืม ลืม ลืมไปว่ามีตรงนี้ โอ้ ลืมไปได้ยังไงนี่เรา ฮึบ ฮึบ โอ้ย ไป โอ้ย ผมลืม ลืมไปว่ามีกับดักด้วย โอเค วิ่งต่อ ฮึบ โอ้ยด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้หนุกอยู่ ฮึบ โอเคฮะไอเด็กนี่ก็กระโดดใกล้ไกลเนาะแข็งแรงด้วยนะท่านผู้ชมเด็กตัวเล็กๆแต่กระโดดใกล้ไกลเอื้อ โอ้ยโดนหนามจิ้มตูด <laughs> จิ้มตูดไปเลยโอเค เอ้ยโอ้ยเกือบไป ฮึบอ่า เจ๋วไปเลยนะผม ถ้าเกิดตกไปแล้วก็โดนหนามจิ้มตูดนะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดเราก่อนนี้เราจะโดนไอ้ตรงนี้จิ้มไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ ตูดกูโอ้ตูด อุ้ยห้อยตูดเลยอะ โอ้อ๋อถ้าเกิดเรายืนอยู่โมแต่ยืนอยู่ตรงอ๋อ อ๋อถ้าเราอ๋อเรายืนอยู่ตรงนี้ได้ไม่นานอันนี้เพิ่งรู้นะท่านผู้ชมตั้งแต่เล่น Limbo มา โอเค โอเคฮะตรงนี้ก็ผ่านง่ายๆครับผมปึ๊บ มันคงไม่ย้อนกลับมานะผม โอเค ตรงนี้ก็อย่าสไลด์เพลินนะผมย่า อ่า ก็วิ่งไปข้างหน้าต่อไปฮะ เกมถามว่าภาพสวยมันก็ดูจากสภาพแล้วผมว่าสวยนะเกมอะเออ เออ <laughs> อ่าอันนี้ก็คงรู้นะมันคงไม่ใช่เอ้ย ไม่ใช่แมงมุมตัวจริงอะอันนี้อันนี้ก็คงดูออกแหละ ใครมาเล่นอะไรแถวนี้เนี่ย โอ้ยล้มอีกแล้ว <laughs> หน้าทิ่มพื้นเลย เอ้ยไอ้นี่อะไรนักหนาเนี่ย เออ เฮ้ยคนไหนคนไหนเออไอ้นี่นี่มาเล่นยังไงเล่นหน่อย ฮึบ อือ ฮึบ อือ พอพอพอ โอเคไปข้างหน้าต่อเลยดีกว่าครับผม เอ้ย อ่าโอเคดูดิน้ำมันดูแบบ ถึงน้ำมันจะดูมีแค่สีขาวดำแต่มันก็สวยนะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไปจะต้องไป ไม่ทัน เอาใหม่ ลืมไปว่ามันจะมีล้อตามเรามาลืมลืม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  โอเค ไปละลุยเลย ส่วนอันนี้จะเป็นอันเล็กนะกระโดดข้ามได้อยู่ฟึบ แต่อีกอันนี้จะกระโดดข้ามไม่ได้เพราะอันใหญ่มากโอเค จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน ฮึบ รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว โอเค ไปไหนเอ่ยไปไหน โอ้ โจอันนี้ไอไอฉากด้านหลังนี้น่าจะเป็นของจริงแล้วล่ะไม่น่าใช่ตุ๊กตาแล้วที่โดนห้อยคอเนี่ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยลืมมีโอ้ ลืมว่ามีสองอัน อืม เออ นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอคนมาขึ้นไปข้างบนแล้ว ไอคนมาขึ้นไปข้างบนแล้ว ขึ้นไปด้วย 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 เชือก เชือก อย่าเพิ่งดึง เอ้ย โถ่เอ้ย ช่างมันเถอะ แล้วก็เดินหน้าไปของเราครับผม โอเค ไอ้ด่านตรงนี้นะ คือถ้าใครที่ไม่เคยเล่นนะ จะงง คือสำหรับบางคนนะ มันจะงงนะ คือจริงๆไอ้ขอนไม้นี่มันดันได้นะ แต่ถ้าเกิดใครที่เล่นครั้งแรก คือมักจะแบบกระโดดข้ามน้ำไปเลย เออ คิดออกไหม เข้าใจป่ะที่ผมพูดเนี่ย โอเค อ่า ตรงนี้ก็รอให้แมงมุมมันมาเหยียบครับผม เรื่องจริงถ้าเป็นอย่างนี้มันจะเหยียบให้เราหรือเปล่าไม่รู้นะผม ลองดูมันจะเหยียบให้เรายังไง เออ นั่นแหละ ฮึบ โอเค แล้วก็ดันตรงนี้ เอ้ย โอ้โอ้ ขอโทษ กดกระโดดไม่ติด โอ้ เดี๋ยวผมต้องไปตัดเล็บแล้วล่ะ เพราะว่าเล็บมันยาว ตอนนี้เล็บผมยาวมากอะ คือแตะโดนหน้าจอแล้วมันจะมีเสียง แบบเสียงแบบเสียงเหมือนแบบเหมือนเหมือนเอาเล็บขูดกระดาษ เอ้ย ขูดกระดานอะ เออ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ยังไงอะ มันแตะไม่ค่อยโดนหน้าจอด้วยเล็บยาว เดี๋ยวต้องไปตัดละนะ หลังจบ หลังจากจบคลิปนี้ โอเค มามามา เฮ้ย ลุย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  ตรงนี้ดัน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  กระโดด เออ ตรงนี้ อ่า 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 โอเค ถึงตรงนี้อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งชะล่าใจนะผม อย่าเพิ่งชะล่าใจ ตรงนี้ ทุบอย่างนี้ อ่า มาเลย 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 อย่าโดนหัว อุ้ย โอเค ขามันหักอีกแล้วนะ ข้างหนึ่งนะผม แต่ดูจากสภาพแล้ว ก็คงจะไม่เหลือแล้วล่ะผม คงจะเหลือสักขาเดียวนี่แหละนะ ก็ถามว่าผม ถามว่าผมรู้ได้ไง ก็เคยเล่น เคยเล่นจบมาแล้วไง เออ แต่เล่นแบบ เล่นผ่านไปงั้นงั้นอ่ะ คือแบบไม่ได้สังเกตอะไรมากมายอ่ะ คือเล่นผ่านผ่านไปงั้นๆอ่ะ เออ คือหมายถึงเล่น เล่นทวนเกมก่อนแล้วค่อยมาแคสอ่ะ เออ ว่าแคสแล้วจะสนุกไหมอะไรเงี้ย ผมคิดว่า เออผม คือแบบประมาณว่าผมกลัวว่าถ้าเกิดผมมาเริ่มเล่น หรือเริ่มแคสให้ท่านผู้ชมดูตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าเกมมันเล่นยังไงเนี่ย ผมกลัวว่ามันจะนานเกินไปไง ก็เลยแบบต้องทวนเกมก่อน บางด่านผมก็อาจจะลืมก็ได้ว่ามันผ่านยังไงอะไรเงี้ย เออ เพราะว่าเกมนี้มันมีหลายด่านมาก อุ้ย ไอ้นี่ก็ คือมันผมก็งงมันโผล่มาจากไหนว่ามันผุดมาจากดินเหรอ เอ้ย เอ้า ตายเลยเหรอ โอ้ยเฉียดหัวนิดเดียวเองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ เหมือนมันไม่โดนอ่ะ เหมือนมัน เหมือนมันแค่ฉิวเฉียดอะ แต่ แต่ก็ยังตายอ่ะ เออ ไปหามันก่อนนะ แล้วก็รีบวิ่ง อ้อ ตูดกูอีกแล้ว เอ้ย ต้องขออภัยกับการตะโกนเสียงดังด้วยนะผมขออภัยขออภัย โอ้ยแมงมุมจ๋า พอเลิกเล่นกับมันได้ละ เออนี่แหละ พอมันมานี่ มานี่ เอาขามา เออ เออ แย่ อิว <laughs> อิว โอเค ไป ดันไปครับผมเรื่องจริงนี่ผมไม่กล้าดันนะเนี่ยแมงมุมเนี้ยคือแบบ อย่าแหยงอะเออเป็นเรื่องจริงผมไม่กล้าดันนะ ถือว่าไอเด็กนี่มันเก่งดีไม่เก่งอย่างเดียวว่ายน้ำไม่เป็น โอเค เออ โอ้ย ฮึบไปต่อเลยดีกว่าครับผม อีกาอีกา ลงไปข้างล่างครับผม อย่าร้องดิอีกาหลอนนะเนี่ย เสียงตอบรับคนดูเกมนี้ก็ ก็ไม่เชิงว่าจะดีนะก็พอพอพอดูได้อ้าว ก็มีคนขอให้ผมเล่นต่อเยอะอยู่เหมือนกันนะเกมนี้โอเค โอเค ฮึบ ตรงนี้ก็ให้ เอ้ยกดผิดกดผิด โอเค ฮึบ อ่านั่นแหละมาเลย ลงไป ถามว่าเอากล่องมาทำไมก็เนี่ยกระโดดข้ามตรงนี้แหละ โอเค ไป อย่าให้เกม Inside มันลงมือถือมากเลย รู้จักไหมเกม Inside อ่ะเกม Inside ก็เป็นเกมผู้สร้างเดียวกับเกมนี้แหละเป็นเกมแนวใช้สมองเหมือนกับเกม Limbo และ Inside อ่ะเออ ก็อย่าให้มันมาลงมือถือเร็วๆมากเลยนะผม เดี๋ยวนะ ศพคนนะผม โอ้ my god ดูเหมือน โอ้ เห็นอะไรติดที่หัวมันไหมเออ ผมขอเรียกมันว่าหนอนแล้วกันนะ หนอนดุนเออผมขอเรียกมันว่าหนอนดุนแล้วกันเพราะว่า อะไรนะ คือผมเคยเจอยังนะที่ผมเล่น Limbo ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยยังใช่ป่ะเดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีหลังแล้วกันเนาะแหนมตุ้มจิ๋ว เอ้ยไม่ใช่แหนมตุ้มจิ๋วดิอะไรนะ หนอนดุนเออเรียกหนอนดุนแล้วกัน อ่าถามว่าผมเอาศพคนมาทำอะไรเนี่ยเนี่ยนี่แหละเนี่ยแหละศพศพคนจะมีประโยชน์ตรงนี้เห็นไหม เห็นอะไรลูกตุ้มใหญ่ๆนี่ไหมถ้าเกิดว่าเออแป๊บนึงนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าผมลงไปอ่ะก็จะโดนเชือกแล้วก็ จะโดนไอ้ด้านบนนี้ทับไงนะครับผมแต่ตอนนี้ ก็เอาอันนี้มาก่อนเลยก็แล้วกันนะ โอเคอ่ะเอาไป รู้สึกหลอนกับเสียงตอนมันหล่นลงมาแล้วมีเสียงแจ๊บๆอะไรเงี้ยนะเออ โอ้ มันคือตัวอะไรท่านผู้ชมด้านบนอ่ะ คือผมก็เคยเล่นมาก่อนนะ แต่ ผมก็เคยผมไม่ค่อยสังเกตนะว่าไอตัวด้านบนนั้นมันเป็นตัวอะไรกันแน่นะผม หนอนเหรอ มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะมีจริงในโลกนะ โอ้ผมว่ามันไม่น่าจะมีจริงตั้งแต่แมงมุมยักษ์แล้วล่ะ โอ้ มีคนอยู่ตรงฉากหลังด้วย ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าถ้ำมาเรื่อยๆนะผม ไอ้ตรงนี้นะระวังนะผม ให้เรากระโดดข้ามไปเหยียบตกเอ้ย ขอโทษ พลาด เผลอไปเหยียบไอ้ด้านล่างนี้ เราต้องมาเหยียบตรงกลางนี้ เออ โอเค ส่วนในตรงนี้ อย่าไปเหยียบตรงกลางอะ ห้ามเหยียบ กระโดดข้ามมาเลยนะผม อ่า อุ้ยเพลง เสียง sound effect เอ้ย ไอ้ด่านนี้ตรง ตรงนี้ต้องให้หนีนะผม วิ่ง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  เฮ้ย โอเคฮะ ตกน้ำไปคนนึงฮะ เดี๋ยวกูพลาด เดี๋ยว เออ คลิปนี้อาจจะมีการตะโกนเสียงดังบ่อยหน่อยนะผม เพราะว่าด่านหลังๆนี้มันจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะผม ด่านหลังๆมันไม่ค่อยเน้นตายอ่ะเออ ด่านหลังๆมันเน้นแบบสมองอะไรเงี้ย โอเคเลยคนนึงฮะ ตามมาแล้วตามมาแล้ว ต้องทิ้งระยะห่างด้วยนะผม ถ้าเกิดว่าเราแบบ เอ้ย ชิวๆ เดี๋ยวมันเดินมาตรงนี้ เดี๋ยวมันก็โดนเหยียบเองแหละ ขอแนะนำห้ามเรายืนรอมันอยู่ตรงนี้นะ เราต้องหนีมันต่อนะ เพราะว่ามันสามารถยิงลูกดอกมาโดนเราได้อะเราต้องรักษาระยะห่างให้ห่างๆมันด้วยนะผม อย่าคิดว่ามันต้องเดินมาถึงตรงนี้แล้วมันจะตายเลยอย่างนี้ คุณคิดผิด โอ๊ย ตูด <laughs> ทำไม part นี้แม่งตูดตูดตูดอย่างเดียวเลยเนี่ย อาจจะมีการตะโกนอะไรอย่างงี้ ขออภัยอีกรอบนึงนะผม ผมกลัวท่านผู้ชมแบบตกใจอะไรเงี้ยเออ เอ่อ ตรงนี้ ลงไปข้างล่างก่อนนะผม อ่า ดันมา ดันมา เกมนี้ก็ถือว่าสร้างไอ้สร้างเหมือนจริงดีนะผม สร้างเหมือนจริงดี ไม่เหมือนอย่างเดียวก็พวกสิ่งมีชีวิตหรืออะไรพวกเนี้ย แล้วก็พละกำลังของไอเด็กดอกนี่ แม่งเยอะชิบหายเลยพละกำลังเนี่ย โอเค เหมือนจริงก็แค่ตรงแบบอะไรนะ แบบพวกแรงโมเมนตัมหรือ เอ่อ อะไรหลายๆอย่างอะเออ อย่างเช่นกราฟิกน้ำอะไรเงี้ย โอเค อย่าพึ่ง โอเค อ่าฮะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย เปิดประตูเร็วๆเปิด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  นั่นแหละ ไปแล้ว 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 โอเคครับผม ไป ออกมาสู่นอกป่าเหมือนเดิม อุ้ย กบ มันคือเห็ดเหรอ น่าจะเห็ด กบหายไปไหนแล้ว ช่างมัน แล้วเสียงตัวอะไรร้องเนี่ย โอ้ เห็นอะไรด้านบนไหมท่านผู้ชม นั่นแหละหนอนดุน เอื้อ ซึ่งความสามารถหนอนดุนนะผมก็ มันจะ อันนี้ ถ้าเกิดมันโดนแดดนะ มันจะย้อนกลับมานะ ซึ่งมันไม่ถูกกับแดดนั่นเองนะหนอน เราไม่สามารถเดินถอยหลังได้นะผม มันจะบังคับให้เราเดินตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว แล้วก็กระโดดได้ ทำได้แค่กระโดดกับวิ่งเท่านั้นนะท่านผู้ชม ก็วิธีเอาออกทำไง น่ะ เห็นไอ้ตัวข้างบนไหม ต้องให้มันกินให้ได้ครับผม วิธีทำจะทำไง โอเคฮะ ดูฮะ เพื่อโดนแสง ถ้าเกิดโดนแสงมันจะย้อนกลับมา อ่า ดัน ดันกล่อง ดันกล่อง โอเค แล้วก็ขึ้น แล้วก็กระโดด นั่นแหละ อ่า ซึ่งด่านนี้ก็ถือว่าเป็นด่านแบบเรียนรู้กับไอ้หนอนดุ้นนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม บอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ อ่าฮะ ไอ้ตรงนี้ก็ผมชอบด่านนี้มากเลยอะ โอเค อ่า กบน้อย ซึ่งด่านนี้ก็ผ่านง่ายๆครับผม ฮึบ อ้าว ทำไมไม่ถึงอะ เอาใหม่ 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 ยื้อ อึ๊บ โอเคครับผม กระโดด กระโดด เขียแล้วก็ อ้าว <laughs> ไม่ทัน โอเค หลังจากนี้ท่านผู้ชมก็คงรู้แล้วนะว่ามันควรทำยังไง คือเราต้อง เอ่อ ขึ้นไปทุบไอ้ให้เห็ดเนี่ยมันหล่นลงมาครับผม อ่า หล่นลงมา แล้วเราก็ ลงไป อ่า แล้วก็ล่อมันไปตรงนู้นนะผม ล่อไป ล่อไป นั่นแหละ ทีนี้มันก็จะลงไปข้างล่างนะผม แล้วมันก็จะหมุน ขอบคุณมาก เห็นฉากหลังไหม เออ เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละเป็นด่านที่ผมชอบมาก ชอบไงดูดู ฮึบ โอเคครับผม นั่นแหละ ฝนตก <laughs> ก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับว่าทำแค่นี้แล้วทำไมฝนถึงตกได้ อาจเป็นน้ำ น้ำขังบนต้นไม้ยักษ์ หรือไม่ก็เป็นแอ่งน้ำที่โรงงานนี้เก็บเอาไว้ แล้วก็ปล่อยลงมาเป็นฝนอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ส่วนด่านนี้ก็ง่ายๆ เหมือนเดิม อ่า ลากมา โอเค อ้าว ไม่ถึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใช้แรงโมเมนตัม โอเค ฮึบ เดี๋ยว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  ฮึบ อ่า เติมน้ำให้เต็มครับผม <coughs> โอเค โอเค ลุย ถ้าเกิดเราไม่รีบวิ่งไปนะ น้ำนะ น้ำมันจะลดลงเรื่อยๆนะผม เราต้องรีบไปนะ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม น้ำมันจะลดลงเรื่อยๆ อ่า เดี๋ยวเราก็ตรงต่อไป ต่อไปเลยครับผม ปั๊บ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 โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่ตรงเอ่อโรงงานน้ำมันแล้วนะผม ถ้าเกิดเรากระโดดลงไปจะเป็นยังไงล่ะ สาธิตให้ดูเลย แหวะ จมตาย ก็ไม่ต่างจากน้ำแล้วผม ก็เป็นแอ่งน้ำมันอ่ะ เออ โอเค ก็วิธีไปก็เนี่ยเห็นไหม ขึ้นไปแล้วผม โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงโรงงานน้ำมันแล้วนะผม ลงไปข้างล่าง โอเค ด่านนี้จะเป็นด่านที่แบบเสี่ยงนิดนึงนะ เป็นด่านที่ผมไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ เออ โอเค เห็นน้ำมันผสมกับน้ำไหม <laughs> เนี่ยดูตรง เนี่ยเนี่ยลองดูตรงขาดิ ผมชอบกราฟิกน้ำเกมเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยดู ดูตรงแถวแถวขาผมเนี่ย เนี่ย เนี่ย อยากให้เกม Minecraft เป็นอย่างนี้บ้างเนี่ย ดู ดูเอฟเฟกต์น้ำ กราฟิกน้ำดิท่านผู้ชมผมชอบอ่ะ เออ ดูดิ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวแล้วผมจะลากไปไหนเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันต้องมาทางนี้สิ เออ นี่ไว้ตรงนี้ โอเค แล้วเราก็ปิดน้ำ เออ รีบๆขึ้น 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 โอเค เกือบจมน้ำ <laughs> โอเค แล้วตรงนี้ก็ ดึง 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 อ่า จริงๆจะขึ้นมาดึงไว้ก่อนเลยก็ได้นะผม แต่ว่าผมเป็นคนแบบ เป็นคนชอบเวลาฉิวเฉียดนะ ตื่นไปโรงเรียนผมก็ชอบตื่นในเวลาที่แบบโรงเรียนใกล้เข้าพอดีอะไรเงี้ย เออ อันนี้เรื่องจริงนะ คือเอาง่ายๆคือผมเป็นคนตื่นสายอะ เรื่องไปโรงเรียนอะ แม่ไม่อยากจะเมาส์ <laughs> ไม่อยากจะโม้สิ เออ มาเลย กล่องนี้ก็อันตรายหน่อยครับผม กล่องมันจะดูรั่วๆนะผม เห็นไหมกล่องมันจะดูรั่วๆ เราก็ต้อง เอ่อ รีบกระโดดขึ้นไปครับผม โอเค ขอ ขอไปอะไรนิดนึง ขอไปอะไรนิดนึง โอเค เกือบไป น้ำยังขึ้นมาอยู่ไหม น้ำยังขึ้นมาอยู่ โอเค เบาเสียงหน่อย เสียงก็อาจจะกระตุกหน่อยนะผมต้องขออภัยกันด้วยฮะ งั้นลดเสียงเลยดีกว่า กันไว้ แต่ว่าไอ้ตรงนี้ก็ต้องรีบอยู่ดีนะผม อ่า ตรงนี้ไม่ใช่ว่าให้เปิดเฉยๆ เราต้องถือไว้ก่อน โอเคฮะ อ่ะ หลุดขึ้นไปแล้ว เยี่ยม ดันไปเลย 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 โอเค ด่านนี้ต้องรีบนะ ด่านนี้ต้อง ต้องทำเวลา ด่านนี้ต้องทำเวลา มาเลย มาเลย มา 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 โอเค ขึ้นมาเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นดิ เออ นั่นแหละ เดี๋ยว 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 กลัวมันเอียง เอียงทางนี้ เอียงทางนี้ เออ เฮ้ย กดผิด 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 โอ้ โอ้ โอเค ผมว่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนดีกว่า แล้วค่อยมาเจอกันใหม่ใน part หน้าดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้ถ่ายไปแล้วประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาที โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ใน part หน้าดีกว่าเนาะ พักก่อน โอเค ส่วนนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้